โอเคครับผม ตอนนี้วันนี้เรามาทำแกงอ่อมกันนะผม แกงอ่อมเครื่องในหมูครับผม ก็จะมี กึ๋น กับ ไส้ครับ ใส่ไปเลย ไตหมูครับผม ไตหมู กึ๋นหมู ไตหมูครับ ล้างสากก่อน มีแกงอ่อมเครื่องในหมูครับผม เติมน้ำสักหน่อย ใส่หมดเลยครับ นี่ครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้ครับผม นี่ฮะ มีมะระ ยอดมะระ มีมะระ ฝักมันนะครับผม เดี๋ยวผมใส่พวกนี้ไปก่อนนะ เครื่องในครับผม ขึ้นไปเลย ครับผม ใส่ไป ไส้หมูครับผม ใส่ไป นะครับ เดี๋ยวเติมผักครับผม วันนี้แกงอ่อมเครื่องในหมูครับ รอให้น้ำเดือดครับ แล้วปรุงรสครับผม โอเคครับ ตอนนี้เนื้อก็เสร็จตัวแล้วครับผม ปรุงรสเลยครับผม เบื้องต้น ชูรสไปเลยครับ ชูรสหน่อยหนึ่งพอครับผม เหมือนเดิมครับ น้ำปลาครับผม วันนี้แกงอ่อมครับผม หน่อยหนึ่งน้ำปลานะครับ ขาดไม่ได้นะครับผม น้ำปลาร้านะครับผม ขาดไม่ได้เลย แกงอ่อมวันนี้ อุ้ยพอ น้ำปลาร้าใส่ไปแล้วนะครับ ข้าวคั่วสักหน่อยนะครับผมใส่ข้าวคั่วเพื่อความข้นของน้ำครับผม แกงอ่อมเครื่องในครับวันนี้ เครื่องในหมูครับ ใส่ไปเลยนะครับ คอนะครับผม ใส่เยอะไม่ดีครับเหนียวเหนียวครับ ใส่พอดีพอดีความเข้มข้นครับผม คนครับทีนี้ อืม คนให้เข้ากันครับผม ชิมน้ำสักหน่อยนะครับผม แล้วก็จะเติมผักนะครับ อืมได้กลิ่นปลาร้าครับผม โอ้ มีเด็กไปโรงเรียนร้องไห้ครับผม อาบน้ำครับยามเช้า โอเคครับ ทีนี้ เติมผักไปเลยครับ ผักเยอะๆนะครับ แกงอ่อม ใส่ไปให้หมดผักชีลาวนะครับ เมนูยามเช้าของเราวันนี้ครับผม อืม ฟังเสียงเด็กร้องไปด้วยครับผม อาบน้ำไปโรงเรียนครับยามเช้า โอเคครับผม เดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันเลยครับ ปิดฝากันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับมากินข้าวเช้าครับ วันนี้ เมนูของเราก็คือ แกงอ่อมเครื่องในหมูครับผม เมนูจานเดียวถ้วยเดียวครับวันนี้ กินข้าวเช้ากันนะครับ เอาเลยครับผม อื้อหือ กลืนด้วยไตไก่เอ้ยไตหมู มาครับกินข้าวเช้ากันครับ มาครับอร่อยอร่อยด้วยกันครับผม ข้าวเช้าเราวันนี้ เมนูแกงอ่อมเครื่องในหมูครับผม สดน้ำหน่อย ขมดียังครับ ใส่ยอดมาละเอ้ยใส่ยอดมะระเข้าไปครับผม ยอดมะระกับลูกมะระเก็บมาจากทุ่งครับผม มะระครับ กลมกล่อม บวบงูครับ มะเขือ ไส้กับไตครับ โอเคครับผม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ต้องทวี ช่องทวีลาภด้วยนะครับผม โอ้เผ็ดมากครับวันนี้ สวัสดีครับจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ